ก็ขอสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับมื้อนี้มาพบกับรายการพี่มหาพารวยครับผมมื้อนี้เฮามายืนอยู่ที่บ้านเชียงแสนครับผม บ้านเชียงแสนตำบลไฮยองอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครครับผม มื้อนี้ผมพาสิพามาเบิ่งอ่าที่ดิน อีกแปลงหนึ่งครับผมซึ่งอ่าเจ้าของเพิ่น ขายให้ในราคาที่ถูกที่สุดครับผม อ่าเดี๋ยวจั่งว่ากันเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งที่ดินก่อน ที่ดินแปลงนี้นี่เนี่ยครับนี่คือถนนนะครับ อ่า ถนนเส้นนี้ตรงไปที่อ่าถนนใหญ่ครับผมเส้นสองสองถนนนิโย นะครับอุดรสกล นครพนมครับผม ห่างจากถนนใหญ่นะครับ ห่างจากถนนใหญ่ตรงนี้ไปประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะครับ แล่นเข้ามาเจ็ดร้อยเมตรแถวนี้ก็สิเป็นเป็นท้ายหมู่บ้านนะครับ เป็นเฮือนคน นะครับ เป็นเฮือนคนแล้วก็เป็นฟาร์มนะครับ เป็นฟาร์ม นะครับ เป็นเฮือนคนเป็นฟาร์ม ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ มีไฟฟ้าครับผมมีไฟฟ้าอยู่หน้าที่ดินเลย ไฟฟ้า นะครับ ไฟฟ้ายาวไปตลอดนะครับ ที่ดินของเฮาก็ เริ่มจากพุ่นล่ะครับหม้อง มุมนั่นนะครับอันนั้นเป็นทางโค้ง แล้วก็ถนนก็สิโค้งไปตามที่ดินแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสิเว้าตามโฉนดก็คือที่ดินของเฮานี่ มีถนนสองด้านนะครับ <laughs> ติดถนนสองด้านเลยนะครับ นี่ครับถนนมีน้ำมีไฟ น้ำไฟต่อได้อันข้างหน้านี่ก็สิเป็นคลองน้ำนะครับ เป็นคลองน้ำคลองน้ำ เนี่ยครับคลองน้ำเป็นเหมืองนะครับ อ่าบ้านเพิ่นเอิ้นเหมืองเนาะ เหมืองเหมืองน้อยๆ น้ำก็สิไหลมา ตลอดนะครับ อันนี้เป็นที่ดินครับผมอ่าที่ดิน อ่าที่ดิน นี่รถเข้ามาได้ครับ บ่มีปัญหา นี่ครับถนน นี่ครับรอยล้อรถเนาะ ล้อรถก็ล้อล้อรถเป๋ๆเด้อครับล้อรถใหญ่ๆแต่ว่า ก็แล่นเข้ามาได้ครับบ่ได้หล่มบ่ได้ติดหล่ม ครับ ที่ดินตรงนี้ก็ยาวไปตรงนั้น เนาะยาวไปฮอดถนนฝั่งนั้นประมาณร้อยเมตรครับผม นะครับความยาวทางนี้ร้อยเมตรเนาะ แล้วก็ที่ดินก็ยาวไปฝั่งพุ่นอีก ยาวไปฝั่งพุ่นจนว่าฮอดกกไม้กกนี้ครับ อ่าประมาณสามร้อยเมตรนะครับ รวมกันแล้วนี่ความยาวของที่ดินแปลงนี้นี่ ประมาณสี่ร้อยเมตรครับผม สี่ร้อยเมตร ครับแล้วก็ความกว้างครับบัดนี้ความกว้าง จากจุดที่ผมย่างเข้ามาหม้องรถจอดอยู่นี่เนาะครับ ย่างเข้ามาฮอดข้างในพี่นะครับ ย่างเข้ามาฮอดข้างในนี่นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เห็นชัดเลย มาสุดหม้องนี้ครับผม มาสุดหม้องนี้ ก็มีหลักอยู่นะครับ นี่ครับ สุดหม้องนี้ ไปฮอดรถพู้นประมาณสักห้าสิบเมตรครับผม กะ กะโดยสายตาเด้อครับ ห้าสิบเมตร แล้วก็นี่ครับ หลักนี่ หลักเขตยาวไปตามคันแทนา อันนี้เพิ่นก็ปลูกข้าวอยู่ รูปที่ดินเป็นรูปมีดนะครับ เป็นรูปมีด อ่า ตรงนี้ก็เป็นเดิ่นครับผม แต่กี้เพิ่นก็เฮ็ดกระท่อมเฮ็ดบ้านหลังน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าผู้ใดสิมาเฮ็ดบ้านสวนนี่ก็ปราบตรงนี้ออกนะครับ เอารถไถมาไถ เอารถแมคโครมาจก อ่า มาขวดออกก็ ก็สามารถสร้างบ้านได้เลยครับ มีต้นบักพร้าว ต้นบักม่วง ต้นกระท้อนครับผม แล้วข้างหลังพู้นก็เป็นต้นไผ่นะ หม้องนี้ก็ อ่า เป็นต้นบักฮวดข่า ต้นบักมี่ครับผม รู้จักบ่น้อครับต้นบักมี่ ต้นมะมี่อะครับ ต้นบักมี่ก็คือต้นขนุนนั่นล่ะครับ ต้นบักฮวดข่า แล้วก็ถามว่ามีเพื่อนบ้านบ่ครับ นี่ครับเพื่อนบ้านบ่อึดครับ นี่ครับเพื่อนบ้าน นี่ครับ อันนี้ก็สร้างใหม่ครับ เพิ่นสร้างใหม่ บ้านหลังงามงามนี่ครับ เพิ่นหัวแต่สร้างใหม่ เอ่อ เพิ่นก็มาซื้อที่แล้วก็สร้างคือกันครับ เพราะฉะนั้นแล้วอยู่ตรงนี้ครับสำหรับผู้ใดสิเฮ็ดบ้านสวนเนาะ อ่า ผู้ใดสิเฮ็ดบ้านสวนก็มาเบิ่งเด้อครับ มาเบิ่ง หม้องนี้เหมาะ เหมาะกับการเฮ็ดบ้านสวนครับผม ก็ขายยกแปลงครับ แปลงนี้ครับ มีพื้นที่สี่ไร่สามงาน ขายยกแปลง อ่า ยกแปลงไร่ละสองแสน สองแสน สองแสนสามครับผม ขายยกแปลงไร่ละสองแสนสามครับผม ยกแปลงก็ประมาณสักสี่สองแปด สามสี่สิบสอง แปดเก้า ประมาณเก้าแสนครับ ซื้อที่ประมาณเก้าแสนครับหม้องนี้ ขายยกแปลงครับผม อ่า สำหรับผู้ใดสิเฮ็ดบ้านสวนสิเฮ็ดโคกหนองนาแบบบ่ไกลชุมชนเด้อครับ บ่ไกลชุมชนแล้วก็บ่ไกลถนน มีน้ำมีไฟพร้อมก็แปลงนี้เหมาะครับผม อ่า มีน้ำมีไฟอยู่ทาง แล้วแต่คนสิอยู่ครับผม แล้วแต่เจ้าของใหม่ที่สิมาปรับมาแปลงเอา สิเฮ็ด อ่า จาก อ่า ที่หม้องนี้สิเป็นแบบบ้านสวนหรือว่าสิปลูกหยัง สิเฮ็ดแบบใดก็แล้วแต่คนสิมาเฮ็ดใหม่ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ อ่า ขอ อ่า กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังที่ดินงามๆแปลงถูกๆครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ